พวกเราทุกๆคนคือเจ้าหญิงลาฟลอรา
ลาฟลอร่า10 ภาษาหรรษา AEC
หน่อยเล่นอย่างนี้ละเนาะไล่เลยย่า
โอ้โออันนี้เอาไว้กินต่างหากแล้ว
แค่นี้หยุดอ้วไม่ไล่แล้วเนาะ
หยุดได้สิอ้าว
เฮ้ยเค้กของอ้วนั่นมันก้อนสุดท้ายแล้วนะยะ
อร่อยอร่อย
อาทิวา
อย่าหนีนะ กิน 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 แล้วก็กิน เชื่อว่าเรื่องกินน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมล่ะโดยเฉพาะเยลิงกังเนี่ย งั้นวันนี้คลิป 10 ภาษาหรรษา AEC ของเราก็เลยจะขอนำเสนอคำว่ากิน เพื่อนๆทุกคนก็คงจะทราบดีว่ากิริยาการเคี้ยวกลืนและก็ดื่มอาหารเข้าไปในร่างกายในภาษาไทยของเราเรียกว่ากิน ส่วนกินในภาษาลาวชาวลาวก็เรียกว่ากินเหมือนกันกับภาษาไทยเลยนะคะกินในภาษาเมียนมาชาวเมียนมาเขาจะบอกว่าซา ส่วนภาษาเวียดนามชาวเวียดนามเขาจะพูดว่าอัน ส่วนกินในภาษากัมพูชาชาวกัมพูชาจะพูดว่ายำ คำว่ากินชาวสิงคโปร์เขาจะพูดว่าซือส่วนชาวฟิลิปปินส์เวลาพูดว่ากินเขาจะบอกว่า kain คำว่ากินในภาษาอินโดนีเซียบรูไนและมาเลเซียเขาจะใช้คำว่า makan เหมือนกันทั้ง3ประเทศเลยนะคะแต่มีสำเนียงการออกเสียงที่แตกต่างกันไปตามแต่ละภาษาค่ะการกินเราก็ควรกินอาหารให้ครบ5หมู่และตรงเวลาครบทั้ง3มื้อจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงวันนี้คลิป10ภาษาหรรษา AEC ของเราต้องลาไปก่อนแล้วคำต่อไปจะเป็นอะไรติดตามได้ในคลิปหน้านะคะอ๋อและอย่าลืมติดตามชมแอนิเมชันลาฟลอร่าโกโก Asean ด้วยนะคะหรือติดตามในรูปแบบหนังสือการ์ตูนความรู้ที่หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปกันด้วยล่ะ